Tiptoe through the window.
Welcome back you guys. Welcome back to ช่อง Chawineieis ค่ะ Reference look ก็ประมาณนี้ค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกค่ะ ก็จะวาดโครงสร้างปากก่อนนะคะหนึ่ง โดยที่จะกำหนดบริเวณปากฉีกตามตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ว่าฉีกมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มาวาดโครงสร้างดวงตาค่ะ แล้วก็เตรียมทิชชู่นะคะ กับสำลีนำทิชชู่มาฉีกออกแบ่งออกเป็นสองท่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็กาวติดขนตาค่ะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ จะลงเป็นกาวติดขนตาก่อนค่ะ แล้วต่อมาก็จะตามด้วยทิชชู่นะคะ ให้มันเป็นฐานของ texture ของรอยแผลของเราค่ะ หลังจากกาวชั้นที่หนึ่งเริ่มแห้งดีแล้วก็นำมาติดชั้นที่สองค่ะ โดยลงกาวติดขนตาบนทิชชู่ที่เราติดไว้ แล้วก็นำสำลีนะคะ มาแปะตามค่ะ เราจะทำอย่างนี้โดยประมาณ หนึ่งถึงสอง layer ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ จิ้ง ก็ลงรองพื้นที่หน้าค่ะ โดยที่สีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีงิ้วค่ะ ที่ซื้อมาจากสำเพ็งหลอดละแปดสิบบาทค่ะ ก็จะลงรองพื้นไปด้วยสีขาวก่อนค่ะ เมื่อลงรองพื้นเสร็จนะคะ ก็จะเซตด้วยแป้งสีขาวค่ะ แต่ขั้นตอนนั้นลืมถ่ายมา แล้วหลังจากนั้นก็เอาอายแชโดว์นะคะ ที่เป็นสีเข้ม เป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ มาลงบริเวณกรอบด้านในก่อนค่ะนำแปรงที่เป็นพุ่มอย่างนี้นะคะ มา blend สีออกข้างนอกค่ะ แล้วก็เอาสีน้ำเงินที่อ่อนลงมาค่ะ มาลงเป็น layer ที่สองค่ะ ให้มันดูมีการไล่สีที่สวยขึ้นค่ะ แล้วก็เอาสีฟ้าที่มี shimmer นะคะ มาลงให้สองข้างดูมีมิติมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาสีงิ้วที่เป็นสีดำนะคะ มาวาดให้ตาดูโบแล้วก็ลึกขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการวาด guideline นะคะ ให้ตาดูโหดแล้วก็ดูโมโหขึ้นค่ะ แบบเหมือนเราคิ้วขมวดค่ะ ตาม reference เลยค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ตั้งสมาธิให้ดีค่ะ ไม่งั้นมันก็จะเละนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นการแต่งหน้าลุคฮาโลวีนค่ะ ทุกคนสามารถแต่งอะไรก็ได้ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยค่ะ แล้วก็มาทำสองข้างให้เหมือนกันค่ะ ให้มันเป็นดู relate กันมากขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะมีการมองไกลๆบ้างว่ามันเท่ากันหรือเปล่า แล้วก็กะๆเอาค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาวาด รอยย่นบริเวณหน้าผากค่ะ โดยใช้พู่กัน ทั้งสองอย่างเลยที่แปรงนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปได้ค่ะ น่าจะเป็นเบอร์ศูนย์ค่ะ แล้วก็มาเติมสีให้ relate ตามรอยที่เราเติมเข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็ไล่สีตามนี้เลยค่ะ ในระหว่างขั้นตอนเติมนะคะ ก็สีดำก็อาจจะมีการจางหายไปบ้าง แล้วก็สามารถมาย้ำๆเติมๆได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการถมสีดำนะคะ ให้ทั่วบริเวณปากที่เราร่างไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็นำสีเพ้นท์สีแดงนะคะ มาผสมสีดำนิดนึง ให้สีแดงมันดูแบบเหมือนเป็นเลือดจริงๆค่ะ ที่เราโดนแบบกรีดมาจริงๆ แล้วก็ มาระบายให้รอบ texture ที่เราร่างไว้ในตอนแรกเลยเลยค่ะ มันก็จะมี มีดูมีอะไรมากขึ้น ไม่ได้เป็นสีดำและสีขาวเลยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะเติมสีแดงที่แบบเหมือนเป็นน้ำตาไหลออกมาจากตาที่แบบโดนยิงเบ้าตาหรือว่าโดนกรีดเบ้าตาค่ะ แล้วก็เติมเข้าไปได้เลยตามตามจินตนาการหรือว่าตาม reference เราได้เลยค่ะ แล้วก็มาวาดแบบขอบปากให้มันเหมือนแบบเราดูฉีกยิ้มมีรักยิ้มมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการถมสีดำบริเวณที่เรา เว้นว่างไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาสีอายแชโดว์สีดำอาจจะนำมาเซตบ้างนิดนึง ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการตีกรอบหน้าค่ะ ให้เหมือนเราใส่หน้ากากหรือว่าเราถูกกรีดหน้าออกมาค่ะ ตามจินตนาการเราได้เลย แล้วก็นำสีขาวนะคะมาเติมในจุดที่เราต้องการเล่นแสงเล่นเงา ก็เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถมตัวได้เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าลุคนี้จะเป็น inspire ในการแต่งหน้าฮาโลวีนให้หลายๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
Tiptoe through the window, by the window, that is where I'll be. Come tiptoe through the tulips with me. Oh.